ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอา อาจารย์นกเขาใหญ่สู้ขู่สู้คนครับผม ออกรอบอีกคือเก่าครับมื้อนี้มาเซ็กไม้เดิมครับมื้อวานนี้ เซียนเพิ่นว่าได้ไป มื้อเช้ามา ฟังเบิงยังคือเก่าครับตัวคารม นี่ครับมากับเซียนสวัสดีครับเซียน
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ผู้ซี่เป้าครับยังบ่ทันได้เพิ่นว่า
ตัวไม้ยังคือเก่านะตัวไม้
ครับตัวไม้ยังก็เลยรอบบ่ายพากันมาตามอีกรอบครับผม หามีหมาน นี่ ผมว่าสิใส่ต้นแดงนี่แหละครับ มื้อเช้านี่เซียนเพิ่นใส่ต้นนี้เขาแต่ว่าบ่ยอมเหยียบครับ สายเหนียวครับตังแถวนี้ โอ้โห เอาเราลุ้นน้ำกันครับผม ใส่นกก่อน ลูกเทพกำลังดึงครับผม แต่ว่าบ่สู้ครับจักแม่นเขาต้นใด สงสัยสิเป็นตัวเมียครับ เอา มาแล้วครับตัวไม้ผม คอยลุ้นคอยติดตามครับผม เอาตัวใดเนาะบ้านนี้เนาะ มีอยู่สองตัวครับกำลังเถียงเดี๋ยวนี้ ลูกเทพอยู่กลางครับ นกปลาอยู่สอง ขอบคางครับผม กล้าเขาบ่ ลุ้นไปเรื่อยครับ เอาสามตัวครับบ้านนี้ สิมีตัวเขาบ่ มาอีกแล้ว ด้านหลังครับบ้านนี้ โอ้ คือบ่มีตัวใดเข้ามาเนาะ ดึงห้ำดึง อ๋อ เดี๋ยวจังสิรายงานอีกเทื่อนึงครับ มาถึงหูแล้วครับป๊าด คารมนกป่าครับ โอ้เรียกคำคู่คำครับพี่น้อง สมเซียนดังอยากได้อยู่นกตัวนี้ โศกมาไหนเด้ออีไตอีนายเอ้ย คัดกามี นุนกามี นุนสองนุนสาม โอ้ สุดยอดครับเดี๋ยวรายงานครับผม สั้นครับ โอ้โดดอยู่บ่ โอ้ มีลุ้นครับ โดดมาพี่โดดมาพี่ อย่าไปพ้น โอ้ยนกลงไปยังพูน โอ้ยลุ้นนำกันกับผมโอ้ยนายเด้ โอ้ย ไปจังใดมาจังใดบินเข้าไปเหยียบเพียรถแม่ โอ้ยตื่นเสียงรถ บินเข้าไปเหยียบเลยครับบ่ฮู้เสียงใดโอ้ยตัวไม้ เข้าไปคู่อยู่หน้าซ่านบ่สำเร็จครับ โอ้ย อย่าเอ้ย โอ้ย กำลังสิมีลุ้นกันเลยครับ โอ้ย มันคือเก่าครับ จักแม่นตัวผู้ตัวเมียหรือตัวใดบ่ฮู้แต่ว่าตัวไม้ เขาคู่อยู่หน้าซ่านแต่ว่า บ่เข้าไปเหยียบครับ เพิ่นนี่ตื่นเสียงรถครับ เสด็จมาแต่ทางใดบ่ฮู้เข้าไปแม่นเหยียบโลดโอ้ โอ้ เอา มันคือเก่า เอาลงเบิ่งก่อนครับ โอ้ย นอนอ โอ้ย นกเขายังล่ะ เดี๋ยวว่านกเขาไฟนั่น เออเขาใหญ่อยู่ครับ <laughs> โอ้ แบบนี้ก็มี โอ้ยโน บ่แม่นตัวไม้ครับเฮ็ดให้ข้าศึกหูโตเลย โอ้ย เป็นจักซี่เนาะเซียนด่างเอ้ย เออ ว้าวเด็กหน่อยครับ <laughs> โอ้ยกำลังสู่กันจังเมามัน โอ้ย เสียดายดิ <laughs> อ่ะก็หยัดพดครับมันคือเก่า โอ้ แป๊บหนึ่งครับผม อยู่บ่ เอาแม่ ได้ใจครับ อีกแล้ว เอา ขออนุญาตเก็บนกครับเซียนกับจักไปทางใด <coughs> เดี๋ยวพบพ้อกันหมายต่อไปละครับค่ำละ เอาขออนุญาตครับผม ลัดคอนนอนครับเลาะแคมป่า เซียนด่างเพิ่นมีธุระครับ ขอกลับก่อนแล้ว อยู่คนเดียวครับ นั่งให้ยุงกัดอยู่ในป่ามัน เอาคอยลุ้นนำกันครับ เวลากะ 17 นาฬิกา 30 นาทีครับผม สิมีนกมานอนบ่โอ้ยุงกะหลายบาดนี่ เอา ใส่จัก 20 นาทีครับบ่คือกะถอนกำลัง โอเคครับเดี๋ยวรายงาน ครับผมไม้สองเอาจนค่ำครับ บ่มีนกมาวนเลยนอนอยู่ใต้พุ่นครับนก หลายครับ จะได้เอานกลงกลับบ้านแล้วครับ โอ้ ได้แต้มหนึ่งก็สุดยอดแล้วครับแถวบ้านผม <laughs> แต้มเดียวก็โอเคครับใครก็บ่มัน เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาจารย์นกเขาใหญ่สู่คู่สู่คนครับ ขอบคุณทุกเม่นทุกกำลังใจขอบคุณหลายๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ หยุดไว้เพียงแค่นี้ละครับ พบพ้อกันคลิปต่อไปครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ปูนปูน